ใครเหรอ หน้าเหรออ่ะ
มันไม่อร่อยเหรอ
หอมแก้ม
น้อง
ป้อนนมหมู เคยเห็น พ่อดังนะแบบนี้
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
ไปชมเบิร์ดฉากแล้วผมมันจะไปเลย
สรุปวันนี้รำเรื่องอะไรก่อน สายเลือดปะ
ใช่เรื่องอะไร
จริงเหรอ
ไม่รู้ไงว่ารำเรื่องอะไร
สองหกเฉด
สองสี่หก
สองสามเออสองสี่
สองสามสี่
สองสาม
สามไม่มีแล้ว
เอาเหรอแต่เอาไปเลยเหรอทีเนี้ย
ใช่แล้วก็มีสองสองสี่
สองกับสี่
เราก็สบายใช่ไหม
แต่ก็ไปฉากตายเลย
จริงเหรอ
เออ ก็กลับเลย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ไม่ดูดปาก ไม่ดูดปาก ได้แล้วไม่ดูดปาก น้ำตาน้ำตาแตก น้ำตาแตกเลยพี่น้อง มึงน้ำตาคอยไหล ไม่ดูดปาก น้ำตาแตก
เป็นยังไงกันนี่
จี๊ดเลยเหรอ จี๊ดเลยเหรอเมื่อกี้